ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมพลมินนะครับ นี่เป็นการลูบเทือกนะครับผม โดยใช้รถไถใหญ่นะครับ แล้วก็ทำการติดไม้กระดานนะครับผม ลูบไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ย ก็ความเรียบเนียนนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆ นะฮะ ประหยัดเวลานะครับ แบบนี้เลยนะครับผม เราใช้รถไถใหญ่รอบเดียวเลยนะครับผม ลูบนะครับ แล้วก็จะเอารถไถใหญ่เช่นกันนะครับผม ในการเหยียบทำร่องนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ เผื่อเป็นแนวทางนะฮะ ในการประหยัดเวลานะครับผม ในการทำเทือกนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ นะฮะ ก็เผื่อเพื่อนๆ สนใจนะผม จะนำไปปฏิบัติตามนะครับ ได้เลยนะครับเพื่อนๆ นะฮะ การลูบเทือกโดยใช้รถไถใหญ่นะครับ ติดไม้กระดานนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตาม กด Subscribe ให้พอดมีมกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้พอดมีมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ